สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ นครย่างกุ้ง ร่วมกับสภากาชาดสหภาพเมียนมา จัดงาน Textile of the Two Lands หรืองานผ้าสองแผ่นดิน เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบปีที่ หกสิบห้า ความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยและเมียนมา และเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ แปดสิบ พรรษามหาราชินีไทย โดยงานจัดขึ้นเป็นเวลา สอง วันระหว่างวันเสาร์ที่ เก้า และวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ที่ห้างสรรพสินค้าจังชั่นสแควร์ ห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ในนครย่างกุ้ง ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน งานดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน ทั้งจากไทยและเมียนมา นิทรรศการผ้าสองแผ่นดินที่มีการนำเอาชุดผ้าทอจากภูมิภาคต่างๆของไทยและเมียนมามาจัดแสดงนั้น ถือเป็นงานใหญ่งานแรกของปีนี้ ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญทั้งสองโอกาสดังกล่าว เอกอัครราชทูตไทยณนครย่างกุ้ง คุณพิษณุสุวรรณชดกล่าวว่าที่เลือกผ้าให้เป็นสาระหลักของงาน เนื่องจากผ้าและสิ่งทอ สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิด ระหว่างสองประเทศที่นับย้อนไปได้หลายศตวรรษ และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างกัน ผ่านวัฒนธรรมผ้าที่มีการแลกเปลี่ยนมาอย่างยาวนาน
เมื่อสาธารณชนได้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงดังที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็อยากจะเห็นว่าสาธารณชนทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถที่จะมองไปในอนาคตข้างหน้าร่วมกันได้ จะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายสามารถทำงานร่วมกันได้เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคง
คุณพิษณุกล่าวว่าทั้งสองประเทศมีค่านิยม ความเหมือน และเอกลักษณ์ร่วมกัน โดยอธิบายว่าทั้งไทยและเมียนมา มีวัฒนธรรมผ้าไหมแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นการประยุกต์ใช้ไหมเป็นเครื่องแต่งกาย การให้ความสำคัญกับคุณภาพของเส้นไหม และเทคนิคในการถักทอ ในสุนทรพจน์เปิดงาน เอกอัครราชทูตไทยกล่าวว่าค่านิยมหนึ่งเรื่องการถักทอที่มีร่วมกันนั้น สะท้อนอยู่ในการออกแบบและลวดลายของสิ่งทอของไทยและเมียนมา ซึ่งต่างก็มีเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่โดดเด่นออกมา ตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ได้รับการออกแบบและตัดเย็บโดยนักออกแบบชาวเมียนมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีก็จะพบว่าเครื่องแต่งกายของชาวเมียนมาและของชาวไทยนั้นมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันครับ
ยกตัวอย่างความเหมือนของวัฒนธรรมผ้าก็คือทั้งผ้าไทยและผ้าพม่าเนี่ยสิ่งที่เป็นที่มีชื่อเสียงก็คือเรื่องของผ้าไหมนะครับ ความเหมือนของผ้าความเหมือนของผ้าพม่าและผ้าไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเอาผ้าไหมเอาเส้นใยไหมมาผลิตขึ้นเป็นผ้านะครับเรื่องของลายผ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้งความเหมือนและความต่างนะครับซึ่งความเหมือนก็เป็นเรื่องของการหยิบยืมเทคนิค การทอเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตั้งแต่อดีตกาลความต่างนั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสีสันนะครับลายผ้าบางประเภทที่เป็นลายผ้าเฉพาะของพม่าซึ่งสวยงาม
ภายในงานยังมีการสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องผ้าและสิ่งทอ โดยเอกอัครราชทูตไทยกล่าวว่าจุดประสงค์หลัก คือเพื่อสร้างการรับรู้ในหมู่สาธารณชนของทั้งสองประเทศ เพื่อให้ตระหนักว่าความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างไทยและเมียนมาในปัจจุบันนั้น ก่อตั้งมาตั้งแต่ หกสิบสี่ ปีที่แล้ว งานผ้าสองแผ่นดิน นำเอาเครื่องแต่งกายที่ตัดเย็บจากผ้าไทยและเมียนมามาจัดแสดง โดยแฟชั่นผ้าไทยและเมียนมาที่จัดแสดงในตอนเย็น เพื่อระดมทุนจากผู้สนับสนุนให้กับสภากาชาดเมียนมานั้น ได้รวบรวมเอาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิม และแบบร่วมสมัย ที่ออกแบบโดยนักออกแบบที่มีชื่อเสียงทั้งจากไทยและเมียนมา งานดังกล่าวได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมา อูวันนาหม่องลวิน และประธานสภากาชาดสหภาพเมียนมา ดอกเตอร์ตาลาช่วย เข้าร่วมงานที่มีการแสดงทางวัฒนธรรมจากทั้งสองประเทศ เอกอัครราชทูตพิษณุกล่าวเสริมว่าในปีนี้จะมีกิจกรรมต่างๆอีกหลายกิจกรรม เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีความสัมพันธ์ไทยเมียนมา ทั้งกิจกรรมด้านการช่วยเหลือสังคม วัฒนธรรมและกีฬา ตลอดจนกิจกรรมทางศาสนา สถาปัตย์แพทองทีมข่าว เอ อี ซี Today รายงานจากนครย่างกุ้ง สหภาพเมียนมา